มาดูนะครับกิจกรรมใบงานนะครับเรื่องการเขียนโปรแกรมสวิตช์ปุ่มกดควบคุม LED นะครับใบงานนี้จะเป็นใบงานที่เราเรียนแล้วเราจะนำไปประยุกต์ใช้ในการควบคุมหุ่นยนต์ของเราในชั่วโมงถัดไปนะครับนั้นใบงานนี้เป็นใบงานที่สำคัญมากเพราะนั้นตั้งใจนะครับถ้าทำตรงนี้ได้การควบคุมหุ่นยนต์เราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับ ทีนี้แหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับที่สามารถอ่านแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ได้ก็คือจะมีหนังสือของเราก็คือหนังสือหุ่นยนต์เบื้องต้นก็คืออยู่ที่หน้าประมาณ118นะครับแล้วก็จะมีหนังสือในการเขียน การประยุกต์ใช้ โปรแกรม Arduino นะครับแล้วก็ถ้าเป็นในระบบออนไลน์นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ analogread.com ก็คือจะเป็นบทความนะครับที่เขานำพวกสวิตช์ปุ่มกดเนี่ยไปใช้งาน ตรงนี้เราสามารถอ่านค้นคว้าเพิ่มเติมได้เพื่อนำมาประยุกต์ใช้นะครับโอเคนะนี่คือแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับที่เราไปสามารถค้นคว้าได้นะครับ แต่นี้มาทบทวนก่อนเรียนนะครับ เตรียมตัวให้ดีนะเป็นความรู้ที่เราเรียนผ่านไปนะครับ ตั้งใจให้ดีนะครับ คำถามแรกนะขอสองคนนะครับขอสองคนนะเตรียมยกมือนะคำถามแรกอย่าเพิ่งยกมือนะครับบอกให้ยกมือก่อนนะ ถ้าเราต้องการตั้งค่าขาของไมโครคอนโทรลเลอร์เราเนี่ย จะให้เป็น Input หรือ Output เนี่ยนะครับ เราจะต้องใช้คำสั่งอะไรเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะขอสองคนแค่นั้นครับคำสั่งนี้นะครับพร้อมแล้วยกมือครับ <laughs> หนึ่งคนแล้วก็ <laughs> คู่กันแล้วไม่ทันแล้วข้างหน้าครับโอเคแล้วก่อนครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับเพื่อนจะได้ยินด้วยครับ คำสั่งอะไรครับ
Pin mode ครับ
Pin mode pin mode คนนี้มั้งครับ
Pin mode ครับ
Pin mode โอเคนะครับ pin mode หรือ pin mode ได้นะครับโอเคเป็นคำสั่งที่ถูกต้องนะครับ โอเคยอดเยี่ยมเลยนะครับ ข้างหลังไม่ทันนะเอาใหม่ <laughs> โอเคครับ ก็ได้ไปแล้วคนละหนึ่งดาวนะครับคำสั่งเป็นคำสั่งที่เราจะต้องเซตขาทุกครั้งก่อนใช้งานนะนักเรียนต้องจำให้แม่นนะตรงนี้นะครับเวลาเราจะนำขาอะไรก็ช่างไปใช้งานนะครับเราต้องตั้งค่าก่อน ไม่งั้นโปรแกรมจะไม่รู้เลยนะว่าขาที่เราใช้งานเนี่ยจะเป็น input หรือ output นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้คำสั่งนี้ก่อนนะครับ pin mode ก็จะอยู่ในส่วนของ void อะไรครับ void setup นะครับยอดเยี่ยมคำถามที่สองครับ สองคนเหมือนเดิมครับ สองคนเหมือนเดิมเตรียมตัวให้ดีครับ ถ้าต้องการสร้างเงื่อนไขนะครับ ในการทำงานของโปรแกรมเราต้องใช้คำสั่งอะไรนะครับ เตรียมตัว พร้อม ยกมือครับ <laughs> สวัสดี โอเคครับใช้คำสั่งอะไรครับ if else นะครับ if else เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ยอดเยี่ยมนะครับ เอ๊ะจะมีแค่คนเดียวอีกคนหนึ่งยกไม่ทันหรือไงครับไม่เป็นไร ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วโอเคครับ if else นะครับถูกต้องแล้วนะครับเป็นคำสั่งในการสร้างเงื่อนไขที่บอกแล้วคำสั่งนี้เป็นคำสั่งสำคัญนะครับ แล้วเงื่อนไขเราต้องไว้ตรงหลัง if หรือหลัง else ครับ หลัง if จำให้แม่นนะครับ เราจะนำเงื่อนไขตรงนี้ไปควบคุมนะครับอุปกรณ์ของเรานะครับอยากให้อุปกรณ์เราทำงานแบบไหนก็คือเขียนในคำสั่ง if else ตัวนี้นะครับโอเคครับยอดเยี่ยมเลยนะครับเป็นความรู้ที่เราเรียนผ่านไปนะครับแล้วเราจะนำมาประยุกต์ใช้เนี่ยหลังจากนี้ไปในกิจกรรมใบงานของเรานะครับบอกแล้วคำสั่งตรงนี้เป็นคำสั่งที่จำเป็นนะครับ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับผู้เรียนสามารถเขียนโปรแกรมควบคุมสวิตช์ปุ่มกดนะครับได้ถูกต้องนะครับแล้วก็ ผู้เรียนสามารถประยุกต์คำสั่งใช้งานได้ถูกต้องนะครับ ทีนี้มาดูทฤษฎีนะครับก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะครับ ทฤษฎีที่ ใช้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการต่อสวิตช์ปุ่มกดนะครับสวิตช์ปุ่มกดเนี่ย จะมี2แบบที่ต่อใช้งานนะครับแบบแรกเรียกว่าเป็นการต่อแบบ push up นะครับเป็นการต่อที่กดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยจะให้สัญญาณที่เป็น logic 0ออกมานะครับเหมือนกับของเราเนี่ยเป็นสวิตช์ปุ่มกดที่เป็นแบบ push up นะครับกดแล้วจะให้ logic 0ออกมานะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเงื่อนไขเนี่ยเราต้องรู้ว่าพอกดเป็น logic 0เนี่ยเราจะต้องเอาทำไมครับเงื่อนไขอะไรไปเขียนควบคุมว่าเอ๊ะพอกดมาเป็น0แล้วเนี่ยให้ไปทำอะไรต่อนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นแบบ push down นะครับ push down ตัวนี้ กดแล้วจะให้เป็น logic 1ออกมานะครับจะตรงข้ามกันนะครับ สามารถใช้ได้2อันนะครับขึ้นอยู่กับเราจะเลือกใช้นะก็ต่อให้ถูกต้องแล้วกันแล้วก็นำเงื่อนไขของสวิตช์ตัวนี้ว่ากดแล้วเนี่ยได้เป็น logic 0หรือ logic 1เนี่ยมาเขียนเป็นเงื่อนไขให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับใช้งานได้เหมือนกันโอเคนะ ของเราที่เราจะใช้นะครับเป็นแบบ push up นะครับคือกดแล้วเนี่ยจะให้เป็น logic 0ออกมาโอเคครับลักษณะการต่อก็เนี่ยครับเราก็จะใช้ ตัวต้านทานขนาด 4.7 กิโลโอห์มนะครับต่อเข้ากับสวิตช์นะครับแล้วก็ต่อไฟต่อกาวเข้านะครับแล้วก็ลากสายสัญญาณก็คือเชื่อมสายสัญญาณที่ระหว่างตัวต้านทานกับ สวิตช์เนี่ยในการไปควบคุมอุปกรณ์ของเราอีกทีหนึ่งหรือส่งค่าเข้ากับบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานะครับอย่างที่ครูจะสาธิตให้ดูเนี่ยนะครับ จะเป็นการควบคุมที่เข้าสัญญาณที่ขา2นะครับ อันนี้อุปกรณ์ของเราเนาะก็จะมีบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์1อันนะครับหลอด LED 2 หลอดตัวความต้านทาน220 โอห์ม2ตัวตัวความต้านทานขนาด 4.7 กิโลโอห์ม2ตัวสวิตช์ปุ่มกด2ตัวนะครับแผงต่อวงจรแล้วก็สายต่อวงจรนะครับแล้วก็สาย USB นะครับทุกคนมีไหมครับสาย USB ดูที่กล่อง โอเคนะนี่สำคัญนะครับเพราะว่าเราจะต้องอัปโหลดโปรแกรมลงในบอร์ดผ่านตัวนี้ โอเคนะครับนี่คืออุปกรณ์ของเรานะครับอันนี้เดี๋ยวครูจะสาธิตการต่อให้ดูก่อนนะครับเป็นวงจรที่ใช้ในการควบคุมหลอด LED นะครับโดยใช้สวิตช์ปุ่มกด ทุกคนตั้งใจดูนะครับตั้งใจดูจะต่อวงจรในโปรแกรมจำลองการทำงานก็คือโปรแกรม Proteus ของเรานะครับเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้เรา เปิดโปรแกรมนะครับ Proteus ขึ้นมานะครับตัวนี้นะ ก็อุปกรณ์ก็จะมีบอร์ด Arduino นะครับ มีตัวต้านทาน 220 โอห์ม มีหลอด LED มีแหล่งจ่ายหรือ power นะครับ มีตัวความต้านทานขนาด 4.7 กิโลโอห์ม มีสวิตช์ปุ่มกด แล้วก็มี ground นะครับ วิธีการต่อนะครับในนี้ครูจะสาธิตให้ดูคือจะต่อขา 13 เป็นขา output ในการควบคุมหลอด LED นะครับ เราก็ทำไมครับ ลากลงมาเนาะ แล้วก็เชื่อมนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราปรับได้นะก็จะให้ขนาด แล้วก็ลากสายนะครับ แล้วก็อย่าลืม ground นะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหมหลอด LED เราเรียบร้อยแล้วครับ ตามนี้ โอเคนะครับ หลังจากนั้น จะต่อสวิตช์แล้วนะครับ วิธีการหมุนอุปกรณ์นะนักเรียนให้นักเรียนคลิกที่ตัวอุปกรณ์ก่อนนะให้มันเป็นสีแดงก่อนนะแล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็จะมีคำว่า rotate เห็นไหมครับนี่เห็นไหม สวิตช์ก็เหมือนกันครับ เนี่ยมันจะหมุนได้ครับจะหมุนได้นะครับ แล้วก็เชื่อมกับตัวต้านทานนะสวิตช์นะครับ แล้วก็จากขา2ที่บอร์ดนะครับจะเป็นตัวอ่านค่าสัญญาณ จำเข้าไปนะครับ แล้วก็9นะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ นี่คือวงจรนะครับที่เราจะใช้งานนะครับนักเรียน ประมาณนี้ครับเห็นไหมวงจรนะครับ ต่อเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อลงอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เราจริงๆเราจะต่อลักษณะนี้เลยนะครับนี่คือวงจรนะครับโอเคครับนักเรียนทีนี้ ครูต่อสาธิตให้ดูแล้วครับนักเรียนครับดูตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะให้นักเรียนต่อบ้างครับ ต่อตามนี้ครับนักเรียนดูเงื่อนไขครับ เป็นสวิตช์ปุ่มกด1ตัวนะครับโดยให้สวิตช์รับค่าจากขา3ไม่เหมือนกับครูแล้วนะครับรับค่าจากขา3ครับ แล้วก็เมื่อกดสวิตช์ให้หลอด LED ที่ขา12ติดเพราะนั้นขา12จะเป็นขา output แล้วนะครับ ให้ต่อลงในโปรแกรม Proteus ก่อนครับเสร็จแล้วยกมือเรียกนะครับครูจะดูก่อนว่าถูกต้องไหม ลุยได้เลยครับลุยได้เลยครับ ใครเสร็จแล้ว ยกมือให้ดูด้วยนะครับจะไปเช็คดูตรวจดูครับว่าถูกต้องไหม เพราะว่าถ้าเรา แล้วเนี่ยนะครับ เราจะต่อวงจรได้ถูกต้องนะครับ เราจะย้ายสาย ลบออกใช่ไหมคลิกขวาเลยครับ delete เงื่อนไขของเราคืออะไรครับเมื่อกี้นี้อ่านค่าที่ขาอะไร ขา3แล้วก็ output ขา12โอเคนะครับ ให้ตอบเสร็จแล้วยกมือให้ดูหน่อยนะครับอ๋อเรียบร้อยเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับเช็คความ ขา2ให้เราเช็คสวิตช์ที่ว่าเราถูกต้องไหมสวิตช์ครับขารับค่าจากสวิตช์ครับ โอเค นี้ถูกต้องแล้ว ลองเช็คสิครับว่าขาในการส่งรับสัญญาณจากปุ่มกดแล้วไปที่ บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์เราถูกไหมดูที่ครับ คลิกที่สายแล้วก็กด delete ครับคลิกขวาที่สาย delete โอเค เสร็จแล้วเนาะ ขอดูนิดนึงครับขา3โอเคยอดเยี่ยมครับโอ้หลายกลุ่มนะครับ เราจำไว้นะเราต่อแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราต่อฮาร์ดแวร์จริงเราจะต่อแบบนี้กันดีนะครับ เงื่อนไขเราเป็นขาอะไรนะ เงื่อนไขเราขาอะไรครับ เดี๋ยวให้ดูเงื่อนไขใหม่อีกรอบนึงนะครับ เงื่อนไขนะเงื่อนไขนะครับ โอเคครับยอดเยี่ยมนะครับดูไว้ดูไว้นะครับ ได้ไหม เงื่อนไขนะครับดูให้ดีนะเงื่อนไขของเราเป็นอะไรนะครับ ดูให้ดีใช่ไหม ฮะ ได้ไหม โอ้ลุ้นน่าดูเลยนะครับนะ โอเค เรียบร้อยนะ โอเคนะครับยอดเยี่ยมนี่แหละครับนักเรียนดู วงจรตัวนี้ไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไว้ต่อวงจรจริงกันนะครับ โอเคทีนี้นักเรียนครับมาดูตัวโปรแกรมกันบ้างครับเราต่อวงจรฮาร์ดแวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูตัวจริงกันนะครับดูโปรแกรมนะครับที่เราจะใช้กับอุปกรณ์จริงๆกันนะครับ ทีนี้อุปกรณ์จริงเรานักเรียนครับดูนะวิธีการต่อนะครับ สวิตช์ปุ่มกดเราจะมี3ขานักเรียนดูที่สวิตช์ปุ่มกดนะครับ เมื่อเราต่อแล้วนะครับสวิตช์ปุ่มกดเราจะเป็นลักษณะนี้นะครับเราสามารถอะไรครับกดได้นะครับจะมีขานะครับแล้วก็ควบคุมหลอด LED นะครับเป็นแบบนี้ โอเคนะแต่บอร์ดของเราจะเป็นบอร์ดเล็กนะครับของครูจะเป็นบอร์ดใหญ่นะครับ นี่คืออุปกรณ์จริงๆที่เราต่อนะครับ ตอนนี้มาดูตัวโปรแกรมครับนักเรียนครับดูโปรแกรมนะโปรแกรมของเรานะครับอันดับแรกเลยทุกคนดูนะครับจะประกาศ ตัวแปรก่อนชื่อ button นะก็คือเป็นตัวแทนของสวิตช์นั่นแหละนะครับเท่ากับ0แล้วก็ void setup นะครับ ขา2ของครูจะเป็นขา2นะของเราเป็นขาอะไร ขา3นะครับรับค่าก็คือต้องประกาศ เป็น input นะครับตั้งค่าเป็น input ส่วนขาที่ครูจะใช้ที่ควบคุมหลอด LED คือขา13นะครับเพราะฉะนั้นครูก็จะใช้ขา13นะครับประกาศออกมาให้เป็น output นะครับในการต่อกับหลอด LED แล้วก็ในส่วนของ void loop นะครับก็ให้ตัวแปรที่ชื่อ button เนี่ยรับค่านะครับโดยใช้คำสั่ง digital read ขา2นะครับที่เราเรียนผ่านกันมานะนำมาใช้นะครับแล้วก็ ประยุกต์ใช้คำสั่ง if นะครับจากที่เรียนผ่านมานะครับมาเขียนเงื่อนไขโดยถ้าเรา กดปุ่มนะในเวลากดปุ่มเนี่ยมันจะส่งไป logic 0มาก็คือเป็น low นั่นเองครับ แล้วก็นำมาใส่ในตัวแปร button นะครับถ้าตัวแปร button เป็น low ไปสั่งให้หลอดที่ขา13ติดโอเคไหมครับ แต่ถ้าไม่มีการกดสวิตช์ จะส่งเป็น high มาหรือไม่เป็นไปตามเงื่อนไขก็จะทำให้หลอด LED ดับ ลักษณะการทำงานแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวนี้ดูตรงนี้นิดนึงครับดูวิดีโอการทำงานของจริงครับ ถ้ากด ยังไงครับหลอดติดปล่อยหลอดดับกด ติดปล่อยดับนี่จะเป็นลักษณะนี้ครับการทำงานที่ถูกต้องนะ โอเคไหมนี่คือลักษณะการทำงานที่ถูกต้องครับ โอเคนี่เป็นส่วนที่สาธิตให้ดูนะครับ แต่นี้ มาดูเรื่องการเขียนโปรแกรมครับนักเรียนครับ โปรแกรมเราก็จะเข้ามาที่ โปรแกรม Arduino IDE ครับเดี๋ยวให้นักเรียนตั้งใจดูตรงนี้ก่อนนะครับสาธิตให้ดูก่อนนะครับ อันดับแรกเลยก็ประกาศตัวแปรก่อนนะครับ ชื่อ button นะครับเท่ากับ0ก็คือเซตค่าเป็น0นั่นแหละนะแล้วก็เป็นในส่วนของ void setup นะครับ ปีกาอย่าลืมนะเนี่ยที่ผิดกันเยอะตรงนี้นะครับ เราจะใช้ขาของครูจะใช้ขา2ในการรับข้อมูลนะครับก็จะเป็น pin mode 2เป็น input แล้วก็ใช้ขา13นะครับเป็นขาในการ ส่งข้อมูลออกก็เป็น output นะครับ นี่ โอเคนะครับ ต่อมา void loop นะครับในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะรับค่านะครับ โดยให้ตัวแปร button นะครับ รับค่า โดยคำสั่ง digital read ครับ จากขา2นะครับ หลังจากนั้นคำสั่ง if ครับ ตรวจสอบตัวแปร button นะครับว่า รับค่าออกมาเป็นอะไรนะครับไอ้นี้จะให้เท่ากับ low ก็คืออะไรครับ ถ้ารับค่ามาเป็น logic 0หรือ low เนี่ย นะครับ จะไปสั่งให้ทำไมครับ หลอด ที่ต่ออยู่กับขา 13 เป็น high ครับ ก็คือหลอดติดนั่นเองครับ หลังจากนั้นถ้าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขครับ else ครับ else ไปสั่งให้ทำไมครับ หลอดที่ขา 13 ไม่ง่าย ดับนะครับ ดับ นี่ประมาณนี้ครับคำสั่งเห็นไหมไม่ยากครับไม่ยากการประยุกต์ใช้ไหมครับ พอเราเขียนเสร็จแล้วครับนักเรียนครับดูนะดูด้วยกันนะครับ เดี๋ยวครูเปลี่ยนเป็นตัวเล็กนิดนึง ดูนะครับ ดูนะ จับตาดูให้ดี